นะครับผมโอเคครับสวัสดีครับผมพบกับ CRAZY BEAR TV อีกแล้วนะครับกับ ในเกมFiveM นะครับผมก็อยู่ที่ เมืองชื่อ Yaowarat นะฮะก็คนก็ กำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะคนอาจจะไม่ได้เยอะมากอะไรนะครับก็วันนี้ ได้สนับสนุนเซิร์ฟไปนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะได้ในส่วนของ โปรโมทต่างๆนะครับก็จะดูว่า กาชาของ เมืองนะครับที่เป็นกาชารถนะฮะ มันจะได้ตัว i8 ยี่ห้อของ Audi นะครับก็ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนอะครับมาดูกันนะครับก็อยู่ที่ดวงครับผมก็ลองดูฮะ ผมลองเปิดเรื่อยๆก่อนครับดูว่ามันมีอะไรบ้างนะหลักๆที่มีครับก็จะมีกล่องเพชรรวม5สีนะครับเอาไว้สำหรับไปตีอาวุธเนาะ บูปินของต่างๆนะครับเงินนะ แร่ต่างๆงานขาวบ้างนะครับใส่ฟงใส่ไฟ แฟชั่นบางส่วนนะครับก็เราก็เปิดไปเรื่อยๆกันแล้วกันสักประมาณ 10-20 ลูกครับอยากให้ดูครับ ว่ามันจะมีแบบ แลบๆมาไหมนะครับแล้วเราค่อยมาแบบเปิดแบบโฉงฉ่างกันเลยนะว่ามันได้ก็คือได้ครับโอ้ ศพอันนี้คือเอาไว้เป็นคราฟตัวแฟชั่นเหมือนกันนะ เป็นแฟชั่นต่างๆสามารถเข้าไป หาได้ที่บ้านผีสิงนะครับ ทอง มาเปิดเรื่อยๆครับ น่าจะลูกที่3แล้วมั้ง คือว่าจะมีแบบ คืออาหารผมมาไหมโหได้เงิน 2,000 ครับโอเคเอาไว้ที่พาวรถก็ได้อยู่ ใจอยากได้สายไฟนะ แต่ถ้าโชคดีจริงๆก็ขอสักคันหนึ่งนะ เพราะว่า รถล้านนะครับบางทีก็ ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับมันวัดดวงอะแล้วก็ราคาแพงด้วย นะ หรือเอาบูปินก็ได้ครับ เงินแดงครับ มีคน แอบโผล่ขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวผมจะเปิดแค่ อีก3นะให้มันเป็นต่อเนื่องแค่3แล้วผมก็จะเปิดทีละ5ทีละ5ทีละ10แล้วแต่นะครับเพราะว่าเพิ่มกระชับไม่ให้คลิปมันยาวนะ ว่า เรทมันออกดีไหมหรือไม่ดีนะครับ ไม่มีโผล่อะไรมาดีๆเลยครับลอง10ลูกมาก็เฉยๆทั้งนั้นเลยผมลองเอาโอโต้ออกก่อนกัน ไอ้บูปินมาละ1ครับบูปินมา อ่ะกดเปิดอีกทีนึงฮะ ได้ของดีมา1ชิ้นบูปินนี้ก็คือ rate การตี 50% นะแต่ถ้าที่ ตีมาก็ยากอยู่ มา ทีนี้ผมขอเปิดแบบเป็นจำนวนแล้วกันนะครับทีละ5ไป หรือว่าได้อะไรบ้างครับ เงิน โอ้ยได้เพชรรวมมานะครับเปิดทีละ5ไป เรื่อยๆผมจะไม่มองขวานะผมไม่ได้มองโอ้ยรองเท้าไดโนฝั่งซ้ายเหรอ ผมไม่รู้ว่ามีฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายว่ะ เปิดอีก5ลูก รอเปิดอีกสัก5ครั้งดูอุ้ยได้บุ๊กปิ้นอีกแล้วครับ5 โอ้ได้รองเท้าอีกแล้วฝั่งซ้ายอีกแล้วดีก็ได้ซ้าย เรื่อย อ๋อ อันนี้ได้เพชรสี น่าจะได้เยอะอยู่ในกล่องสีเนี่ยดูละ เดี๋ยว ขอห้าอีกรอบหนึ่งครับ แล้วค่อยขยับ โอ้ รอบนี้ขอ10เลยแล้วกัน คือผ่านไป50ลูก ปึ๊บปึ๊บได้กล่องสีละ 2,000 1,500โอเค โอ้อ๋อโอเคผมมีขวาแล้วผมได้ซ้ายมา2อันตอนนี้คือถ้าขัด มือซ้ายก็จะครบเป็นเซตของ ตัวไดโนเสาร์ครับผมก็อดซิลล่าแล้วนี่เองนะฮะ มีดีมาก็มีบูปินนะได้มา2โหปูนได้มาเยอะเพียบเลย ดูดไปสบายใจหน่อยก็นี่ครับเพนกวินนำโชคนะ แล้วทำไมมันขึ้น ขึ้นแล้วขึ้นแล้วก็เพนกวินทำไมมันขึ้น นี่ อ่ะเปิดต่อเลยครับทีนี้ผมจะเปิดทีละ10นะแต่ว่าเดี๋ยวมันต้องเปิดครั้งแรกก่อน ออเดิร์ฟก่อนหนึ่งที ไม่เห็นรถเลยอ่ะรถไม่โผล่เลย โอ้โหเหล็กได้เยอะมากครับ ก็เปิด 9ลูกดูสิ ปึ๊บ หัวแฟชั่น โอ้โหเรื่องเงิน ได้ของข่าวที่หนึ่งทีละหนึ่งอะไรที่แบบเจ็บปวดมากๆฮะ โอเคเหลือ90ลูกครับกดได้อีก9ครั้ง ผมขอแบบโผงผางสักทีนึงนะ20ลูกนะไป โอ้ย ได้แฟชั่นนี่อีกแล้วฮะ ได้บูปินมาอีกหนึ่งครับแฟชั่นซ้ำครับแฟชั่นซ้ำ มา20ลูกครับ ดูครับว่ารถจะมาไหม โอ้ได้แฟชั่น3เลยเหรอ เฮ้ยได้ R8 ครับได้ R8 ครับโอ้โหสุดยอด ได้รถครับผมเราผู้ชมผมเปิดมากี่ลูกวะ100 ลูกได้รถแล้วโอ้โหโอเคครับถือว่าวันนี้ผมดวงดีถือว่าผมดวงดีนะครับได้ R8 มาแล้วนะฮะ โอ้โห โอ้ย ทีนี้ผมสบายแล้วครับผมชิวๆแล้วผมได้ R8 มาแล้วสบายใจ ตบมือด้วยครับตบมือให้ผมหน่อยครับ โอเคถือว่าการลงทุน สำลิดผลนะ ได้รถที่แบบเอาไว้ เล่นนะฮะสนุกครับในเมืองนะครับ ทีนี้ผมเปิดชิวๆแล้ว โอ้ได้บูปินมาเพียบเลยครับ แฟชั่น เฮ้ยกอซิลล่าฝั่งซ้ายผมได้ชุดครบพอดีเลย โอเคเหลืออีก20ลูกนะครับผมเปิดไปเลยแล้วกันฮะเพราะว่าตามเป้าหมายแล้วผมได้สิ่งที่ต้องการแล้ว โอ้รองเท้าเหรียญ ไดโน โอเค นะครับผมครบหมดทุกอย่างครับ150ลูกนะฮะก็ดูกันว่าผมได้อะไรบ้างนะมีบูปินนะครับแล้วก็รองเท้าอย่างละสอง ครับแล้วอย่างละสองนะครับแล้วก็ แขนครบโอ้ยได้ครบเซตเลยครับเซตไดโนนะฮะ ได้ใส่ไฟมาบ้างนะครับปูน ก็พวกเหล็กครับเพชรเพิร์อะไรที่นี้แล้วก็จะมีพวก ของงานขาวนะที่ฟาร์มมามีศพนี่ก็คือไปฟาร์มจาก เขาเรียกว่าอะไรบ้านผีสิงได้บ้านผีสิงได้ โอเคไหมอ่ะ เดี๋ยวก่อนจากนะครับเดี๋ยวเราไปดูรถกันครับว่าเราได้รถจริงๆหรือเปล่านะไม่ใช่ว่า โผล่มาแล้วไม่ได้นะ ไม่โอเคนะ
มอนช่างรับเหล็กเลย
แป๊บหนึ่งได้ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะก็บอกเขาไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่จะทยอยกันขน
เอาเลยเอาเลย เองออกมา
โอเค เดี๋ยว เราต้องไปทำกำไรกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ารถที่เราได้จะเป็น R8 หรือเปล่านะฮะ R8W นะครับก็ อันนี้ก็วะ2898ลองเปิดดู นี่ครับผม เรียบร้อยครับได้ครับผม ทะเบียนสวยด้วยนะครับ898เป็นเลขที่ผมชอบด้วยนะครับ898เนาะ TNQ 898ใครจะไปเล่นลงเล่นเราก็ได้นะครับ3ตัวตรงนะผม โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกาชารถของเมือง Yaowarat นะครับก็ลองมาดูครับลองมาเล่นกันขำๆก็ถือเป็นการสนับสนุนเซิร์ฟแล้วเราสามารถได้โดยที่อาจจะไม่ต้องเติมก็ได้แต่ว่าโดยการที่ว่าสำหรับ คนที่เล่นที่เป็นอาจจะมีแบบชอบสตรีมเมอร์หรือว่าต้องการแบบ ไม่ว่าจะช่องไหนก็ตามนะทางค่ายสามสีนะสีแดงสีม่วงแล้วก็สีฟ้านะครับก็สามารถ เอามาโปรโมทแล้วก็สามารถได้นะครับ1คลิปนะครับก็จะได้ประมาณ 10-20 ลูกแล้วแต่อารมณ์ของนายกเขานะครับโอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าชอบหรือถูกใจยังไงกดติดตามแล้วก็ฝากติดตามงานผมต่อไปด้วยครับผมวันนี้สวัสดีครับ